กินกินมาหากัน
เอออาหารเช้าวันนี้ ไฟโฮมนี่ขาดตกบกพร่องนี่ลีว่าเจ้านี่พ่อใหญ่ถามกินไอ้เฉาก๊วยเสยอ่ะ กินลาบเป็ดต้มเป็ด
กินยังไงเจ้าก็เขากิน
ก้อยกุ้ง
อืมเย็นเอา
ของแท้ของแท้ของแท้พ่อใหญ่เด็ด
บางบาง
เต้นแล้วเต้นออกแล้วเต้นออกแล้วกุ้งเต้นออกแล้ว
กุ้งเต้น
นี่
มันน้ำไม่วัน
ผู้ยุติ
ลาบเป็ดไปตลาดมาของเช้า นี่กุก กุกของแท้ของแท้
ปล่อยผู้ยุติ
อ่าเอากินเออ
นี่บัดนี้ อีก้อยกุ้งบัดนี้
อ่าเราลองเบิ้งลองเบิ้ง
คำมีไง
อาหารอีสานแบบ ปาปับโอ้บักข้ามตาเหลือกอืม
กินเขาว่าสันว่าเป็นแต่เป็นโรคเบาหวานนี่เนาะ
เออ แซ่บป่ะครับ
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บ
เบาหวาน
จากจากนี่ปรุงต้องใส่เอ่อพริกป่นน้ำ
เงาครับ
เออตอนนี้เขาทำอาหารปานกลางเพราะว่าผู้ผู้แก่ผู้เฒ่ากินได้ ไอ
แล้วเขาเขาข้าวเหนียวก็อย่ากินเยอะนะ ถ้าเป็นเบาหวาน
อันนี้ก็คือเฉาก๊วยน้ำเฉาก๊วยแก้คาว
อืม
อืม เออ
เบิ่งเบิ่งผู้กินผักกะเดาอ่อน
อ่ะอันเนี้ย โอ้โหเนี่ยเล่าเล่าเป็นคนที่บะพริกกับพริกหวานสะเดาหวานมั้นี่ ไหบานนี่
อืม
บ่เกินอีกสามชั่วโมงเขาโรงพยาบาล
เตรียมเตรียมน้ำตาลไปกรอกเลยเด้อ
ไปโรงพยาบาลบอกยากใช่เลย
มึงไปเกี่ยวเขาต่อไปมึงต้องพกน้ำตาลไปน้ำเด้อยามเราซอกมึงเอาน้ำตาลกรอกปากก็เด้อ
พก
อีเดี๋ยว
พกไปเครื่องโล่นี่บ่พอต้องเอาไปโล่นึงเลยพอดี
พ่อใหญ่เรามีหมู่กินกับยายกินเป็นหมู่แซ่บอยู่บ้านส่วนมากบ่ได้มาครับน้องนงเขาก็ไปเกี่ยวเขาแล้วกินผู้เดียวกินบ่แซ่บก็เลยขึ้นไปนั่งกินเขาก็พามันบ่ นั่งผ้านั่งใส่ผ้าเดียวก็พาเลยวะ
นั่นแล้วย่างดากร่างให้
ดักดัก
อันนั้นก็บอกพริกใส่ไหม
ดูดัก โอ้นี่ลิ้นฟ้า เจริญพรทำนี่ละ
แก้วไม่ใช่เนาะ
เอาให้ฮ่าๆกันของแท้ชาวอีสานกินกัน ไม่ใช่ชาวอีสานทั่วโลกทั่วโลกกินลาบเป็ดอุดรลาบเป็ดสกลลาบเป็ดยโส
หมูดิ้น
ครับ